โอ้ เอามายั่วยวนเลยแล้วครับเฮ้ย
ใหม่ญี่ปุ่นครับใหม่เบิกศูนย์
ใหม่ญี่ปุ่น ฮะอ้าวตัวนี้ใหม่ญี่ปุ่นป่ะพี่
ใหม่ญี่ปุ่นครับ
ครับ
เบิกศูนย์แล้วเป็นตัวให้ม่ด้วยจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้
โอ อืม
ตัวใหม่เลย ตัวปี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
ใช่ครับ ตัว minor change
อ๋อล่าสุดล่าสุดตอนนี้สองพันยี่สิบใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับที่ว่าจะมาคู่ไก่ไฟตัวตัวสี่ตานะหกตาสี่ตาเขา
อ่า ครับ อันนี้ของ อ่าเป็นแก้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับแก้มจิก้า
แก้มจิก้าครับ
ใหม่เบิกศูนย์
ใหม่เบิกศูนย์ญี่ปุ่นนะ
ครับ
ไม่ใช่ใหม่ใหม่ไทยนะ
ใช่ครับ นี่ครับงานแท้ครับ
นี่ครับ
นี่ครับสังเกตง่ายๆ
เขาดูยังไงพี่ว่าแท้เนี่ย
เนี่ยจะเป็นเขาจะเขียนพวกเอ่อว่า วัสดุทำจากเป็นพลาสติก เอ บี เอส
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเขาจะเขียนพวกโค้ดเนี่ยขีดขีดตำหนิเข้าไว้เนี่ยครับ
ครับครับ อืม
เห็นไหมครับ
แท้ญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับเนี่ยจะบอก
อันนี้เป็นอะไรพี่ตรงนั้น
อันนี้ครอบเซ็นเซอร์อะไรเขานี่เลยครับถ้า
อ๋อครอบเซ็นเซอร์
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ นี่คู่กัน
นี่มีซ้ายกับขวาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ งานแท้ อันนี้เป็นเรือนไมล์ของเขา
คู่ อ๋อเรือนไม้
ใช่ครับเรือนไมล์จิก้า เหมือนรถกระบะเลย <laughs> มีหน้าจอ
เรือนไม้จิก้าเล็กนิดเดียวเนาะ
ใช่ครับ มีหน้าจอมีอะไร
เล็กครับ
แล้วพวงมาลัยเขาก็จะมีปุ่ม
อืม ตัวนี้ก็เป็นมาจาก
ญี่ปุ่นครับใช่ใช่
อ่าญี่ปุ่นเหมือนกันตัวนี้เป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับ
อันนี้เป็นมือหนึ่งครับ
มือหนึ่งเลย
ใช่ใช่ครับ
โอ้ พี่แกนี่ อ่าหาของญี่ปุ่นมาขายครับ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คอนโซล
คอนโซล
คอนโซลโรโบคอป
คอนโซลโรบอคอป
ที่ว่าเป็นตัว custom เนี่ยจะเป็นลายไม้เงี้ยครับ
ตัวนี้ขายไหมครับ
ขายขายครับ
ตัวนี้มีเจ้าของยังครับพี่
ยังยังครับ อันนี้
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หมื่นหนึ่งหมื่นกับอีกห้าร้อยบาทครับ
หมื่นห้าร้อยบาท
ครับผม
อ่ะของโรบอคอปนะครับ
ใช่เป็นตัว custom
คัสตอม นี่ครับใครสนใจหาอยู่นะครับพี่น้อง อะไรเก่าญี่ปุ่นที่นี้ก็เยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
ทั้งเก่าทั้งใหม่ใช่ไหม
ใช่
มือหนึ่งก็มีแล้วแต่ลูกค้าสั่งเลย
หลังๆนี้หลังๆนี้จะมีแต่มือหนึ่งแล้วลูกค้าสั่งครับ
<laughs> หลังๆก็จะเป็นมือหนึ่งเลยครับ
ใช่อันนี้ลูกค้าสั่งมือหนึ่งเลยครับ
ตัวนี้อ้าวตัวนี้ขายเลยบอพี่
ใช่ อันนี้คือลูกค้าให้สั่งเลยให้ให้คนอยู่ญี่ปุ่นวิ่งไปเบิกศูนย์ให้เลย
อ๋อ
บอกอยากได้
โอ้โห
<laughs> อยากเป็นอยากเป็นคันต้นๆในไทยครับที่ใส่
ครับ โอ้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดเนาะแก้มเลดเขาเรียกว่าแก้มเลดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแกนเหล็ก
เป็นเป็นเลดเลดเลดแท้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นก็คือเขาชุบมาเลยครับ ชุบจากโรงงานเขามาเลยครับ
ครับ อืม
พลาสติกชุบเนี่ยครับ
ครับ สวยงามมากเลยครับ คู่นี้เท่าไหร่ครับพี่พอบอกราคาได้ไหม
คู่นี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะกระทบเจ้าอื่นที่เอามาขายด้วยครับ
<laughs> อืมเดี๋ยวแต่จะกระทบเจ้าอื่นแต่ใครอยากรู้อยากได้ก็ติดต่อมาได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับทางหลังไมค์ครับหลังไมค์
อ่าหลังไมค์อ่ะเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยว
ใช่
ติดต่อทางไหนล่ะหลังไมค์ครับพี่
อ่าทาง Facebook ครับ
Facebook เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะนี่ครับให้ดู Facebook นะครับนี่ครับ นี่ Facebook ก็อะไรนี่ทาริตรีปรบป๊อปนะครับ
ทาริตรีป๊อปครับ ครับผม
ใครสนใจครับผมก็ติดต่อ Facebook มาเลยนะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวผมก็ อ่าจะแนะนำมานะครับ
อุปกรณ์เขาทุกอย่างเนี่ย
อันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้เขาแถมมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับมีลูกเนี่ยไอ้ลูกยางของเขาเนี่ย
ตัวนี้ก็คือ ลูกยางอ๋อ ลูกยาง
ใช่ครับ
ริมนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเจ้าของแล้วว่าขอรีวิว
ขอรีวิวก่อนนะอ๋อตัวนี้ส่งไปไหนครับพี่
<laughs> ครับขออนุญาตเจ้าของ ตัวนี้ไปอุดรครับ
อุดร
เขามีจิก้าแท้สองคันเลย
อ๋อมีจิก้าสองคันเลย
ใช่ครับรถแท้นะครับไม่ใช่หน้าแปลง
อืมเป็นจิก้าแท้เลยใช่ไหมครับ
รถแท้ ใช่ครับแท้เขาญี่ปุ่นมาเลยครับ
โอ้ นี่ครับ สวยมากเลย ขอจับหน่อยแล้วกัน
ครับผมได้ครับได้ครับจับได้เพราะมันมีพลาสติกกัน
<laughs> อ่า ตัวนี้ก็พร้อมส่งลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ตัวนู้นอ่ายังยังยังไม่มีเจ้าของเนาะ
ใช่ใช่ยังไม่มียังโสด
ยังโสดครับยังโสด เรือนไม้ เรือนไม้ก็เป็นของจิก้า
ใช่ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเรือนไม้เนี่ย
เรือนไม้หมื่นสองครับ
หมื่นสอง
ครับผม
ก็มีเฉพาะตัวเรือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีตัวเรือนแต่ว่าปลั๊กอะปลั๊กผมลองแล้วปลั๊กก็คือเหมือนกันกับ
ตัวนี้เป็น
รถอีซูโรบอคอปเลยครับแต่เพียงแค่ว่าต้องไปแปลงให้มันจูนหาเครื่องให้เจอเนี่ยครับ
อ๋อเหมือนกัน อ๋อ
มันไม่เจอเครื่องแต่แต่ช่างไทยทำได้อยู่แล้วครับ
ครับผม ช่างไทยทำได้ครับ
ครับ ช่างไทย
<laughs> ช่างไทยเก่งอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ครับ ไปจูนนิดหนึ่ง
อืม
ไหนอะไรนี่คืออะไร
ตัวนี้ก็ คอนโซล
ใช่
คอนโซลอีซูโรบอคอป
ใช่ใช่ครับตัว custom
ตัว custom
นี่ตัวข้าวต้ม
ครับ
สวยครับสวย
โอ้นี่
เป็นลายไม้
ลายไม้ครับ
อันนี้พวก ไอ้พวกพวกเราเล่นเนาะพวกเราเล่นเนาะ
สายลึก <laughs> ครับสายลึก
อืม
อันนี้มาจากนั่นเลยบ่นี่หรือ มาแยกทำเองใช่ไหมนี่หรือของมาจากญี่ปุ่นเลย
ใหม่ญี่ปุ่นครับใช่ครับ
มาญี่ปุ่นเลยไหมนี่
ใช่ครับ
โอ้เหล็กต่างกันประเทศไทยเยอะเนาะ
มาญี่ปุ่นเลยครับ
เงาเงาเนียนเลยอะ
เงาแวบเลยเนาะ
ใช่แล้ว สแตนเลสไอ้
นี่ขนาดอยู่อยู่อยู่ในในอ่าพลาสติกนะครับ
ใช่ครับ สังเกตเนื้อพลาสติกเขาจะเนียนจะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรเลยครับเนียนเรียบเลยอะ
ครับ อืม
อันนี้สแตนเลสใช่ไหม
ไม่เป็นพลาสติกชุบครับ
เป็นชุบ
แต่ต้องชุบเนาะแต่มันมันคุณภาพมันดีกว่าไทยเยอะเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องครับ
เนื้องานเนื้องาน หาเล่นเล่นแล้วจบไง
<laughs>
ใช่ครับเจ็บแต่จบครับ
เจ็บแต่จบ แต่คนที่เขาสายแต่งจริงๆเนาะ
แต่เขารู้ดี
ใช่ใช่
เขารู้ดีครับ
เหมือนเราเลยวงการใครวงการมันแหละเนาะ
อืม
ใช่ใช่
วงการรถ
คนไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าเอ้ยทำไมแพง
วงการที่ก็มีสต็อกเหรอ
พวกแล้วพวกป้ายไฟป้ายญี่ปุ่นเนี่ยมีไหมพี่
วงการที่เข้ายากเข้าง่ายออกยากนะ
มีมาเรื่อยๆแต่ส่วนมาก คือพอพอผมซื้อได้จากญี่ปุ่นปั๊บเอาเลย
อ๋อ
มีคนรอเอา ใช่ไม่ไม่ไม่ถึงไทยเลยครับฝาครอบล้อป้ายญี่ปุ่นไม่ถึงไทยเลยครับปิดเลยครับ
<laughs> อืม แล้วตอนนี้พวกฝาครอบอะไรมีอะไรบ้างครับ
โอ้
ฝาครอบมีลายฮีโน่ครับ
ลายฮิโน่
ใช่ของใหม่ก็มีครับ
ของใหม่ก็มี
ใช่ของใหม่คือเก็บไว้โชว์ให้ลูกค้าไว้เปรียบเทียบว่าเอ้ยมือสองมันสภาพนี้
อ๋อ
ของใหม่สภาพนี้ลองเทียบสภาพดูว่าบางทีอะมือสองจริงๆแต่สภาพเนียนมาก
มีย่างมีเน็ต
ครับอืม
ก็มีครับ เพราะญี่ปุ่นเขาใช้งานถนอม
อืมเนาะ
ที่ซื้อชิ้นมาจากปรากฏชัยอยู่ ชิ้นเนื้ออย่างเดียวเลยชิ้นเนื้อ
ใครสนใจก็ มาดูได้ครับ
ครับผม
หรือว่าทักเฟซมาได้นะครับ
ใช่ครับทักมาคุยได้ไม่เอาไม่ว่าครับ
อืม ไม่เอาไม่ว่าครับ
<laughs> คุยได้คุยได้ครับคุยได้
ของเยอะอยู่นะ
ใช่
ด้านบนนั้นก็เยอะแยะเลยครับ
ทั้งข้างบนทั้ง หน้าบ้านในบ้านอะไรไม่มีที่เก็บหมดแล้ว
ในบ้านก็มีบนบ้านส่วนมากอะอยู่ข้างบนบ้านนี่จะเป็นของแบบ
ใช่ในบ้านก็มี มีราคาสูงใช่ราคาสูงใช่ครับ
ราคา ราคาสูงสูงครับ โดยเฉพาะหลอดไฟอะไรนะหลอดไฟ
พวกไฟหน้า
คู่ละแสนนี่เฮ้ย
ใช่ครับ เก็บไว้ในบ้าน
สุดยอดเลยครับ
<laughs>
นี่ครับตัวนี้ก็อ่า อันนี้ก็รอส่งให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งให้ลูกค้า
รอส่งครับ ไปไฟญี่ปุ่น น่าจะมีมาโชว์บ้างเนาะ
<laughs> มีเป็นแผ่นป้ายเฉยครับ
แผ่นแผ่นป้ายนะ
ใช่ใช่
อันนั้นอันนั้นอะไรครับฝั่งนั้น
ไงครับ
ฝั่งนั้นอะไรครับ
อันนั้นก็มีแต่เป็นกล่องนะครับยังไม่ได้เก็บนะครับ
อ๋อ อ๋อตัวนี้คืออะไรครับพี่เนี่ย
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าครอบดุม
ครอบดุม
ใช่ของพวกรถสิบน็อตอะพวกวิกเตอร์พวกสามหกตัวใหม่ที่ว่าเป็นน็อตล้อสิบน็อตนะครับ
ของ อ๋อ ตัวนี้ขายยังครับ
ตัวนี้เอ่อเหลือคู่หน้าครับคู่หลัง คู่หลังไป
อ๋อมีคู่หน้าคู่หลังด้วย
ใช่ครับถ้าคู่หลัง
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นคู่
อันนี้คู่หลัง
คู่หลัง
อันนี้คู่หน้า
อ๋อตัวนี้คู่หน้า
ครับแต่ลูกไอ้คู่หลังเนี่ยมีลูกค้าแล้วอยู่จังหวัดตาก
อ๋อตัวนี้ขายแล้ว
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นเก๋านอกเหมือนกันไหมครับ
ใช่ใช่ครับเสานอกแต่ดูญี่ปุ่นใช้ครับ
อืมเนาะ โอ้โหเงาแวบเลยครับอันนี้นี่ไม่ได้เช็ดนะพี่น้องนะ
นี่อันนี้ฝาครอบของใหม่
อ๋อนี่ของใหม่เลย
ใช่ครับ
เอาออกได้ไหมครับอู้หนักเนาะ
ได้ได้ครับ หนักหนักน็อตน็อตน็อตแปดจะหนักมากครับ
อู้หนัก หนักมากเลย อู้ โอ้แต่งานเขาสวยจริงครับ
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือสั่งมาเทียบให้ลูกค้าดูว่า
อืม
ระหว่างมือสองของใหม่เป็นยังไงเนี่ยครับ
อืมอันนี้อันนี้ของใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ของใหม่ครับยอมกัด
อันนี้ก็จะเป็นอ่าไหมญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ไหมญี่ปุ่นนะครับ
ยอมเข้าเนื้อเลยครับสั่งมาโชว์เลยครับ
<laughs> ราคาเท่าไหร่พี่พอทราบไหมพอ แนะนำได้ไหม
อันนี้น่าจะถ้ารวมค่าขนส่งแล้วก็มีมีห้าหมื่นให้เห็นอยู่ครับ
คือยังไงห้าหมื่นนี้
ผมซื้อมาหกหกฝาก็คือฝาหน้าสองฝาหลังสี่
อ๋อ
เฉพาะค่าส่งก็หมื่นกว่าแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหค่าส่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
หนักครับอืม
กิโลละสองร้อยอะครับ
เพราะว่ามันหนักมากนะ
โดนไปห้าสิบกว่ากิโล <laughs> ค่าส่งก็หนึ่งหมื่นแล้วครับ
<laughs> หนักจริงครับหนักจริง ตัวนี้ขายไหมครับหรือว่าเอามา
ก็ถ้ามีลูกค้าพร้อมจบก็ขายครับแต่ว่าราคามันสูงแต่ใจผมมันจะซื้อไว้โชว์อยู่แล้วครับ
สูง อ๋อไม่รู้อ่ะเผื่อเผื่อมีใครเผื่อมีลูกค้าอยากได้นะ
ใช่เผื่อมีใครอยากได้จริงๆก็ขายใช่ครับอยากได้จริงๆก็ขายแต่ว่ามันจะราคาสูง
อืม เนาะ
ครับ
ราคาก็โทรมาสอบถามพี่ครับเบอร์โทรพอจำได้ไหมพี่เบอร์โทรอะไรครับ
ใช่ ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
ห้าสี่ห้าหนึ่งครับ
ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
อะไหล่แต่งญี่ปุ่นครับทีนี้ก็มีมือหนึ่งมือสองนะครับ
ครับ ใช่มือหนึ่งมือสองเน้นเน้นแท้อย่างเดียวครับ
หรือว่าอยากได้รุ่นไหนที่เอ่อเราต้องการก็
หาให้ได้ ใช่ครับ
ให้พี่หาให้ได้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าพี่ก็จะมีไกด์อยู่ญี่ปุ่นนะ
ครับ
มีไกด์ทางญี่ปุ่นอยู่ครับ
ชุดของเขานี่เยอะแยะเลย
นี่ครับอ๋อนี่อันนี้ทั้งชุดเขาเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับอันนี้ขาเขา
หรือว่าเนี่ยถ้าใครอยากได้สนใจอยากจบก็มาจบได้นะมีครบเซตอันนี้ของอะไรนะพี่
ใช่ ของฮีโน่ครับ
ฮีโน่ใช่ไหมครับ
ตัวยี่สิบสองจุดห้า
อืมยี่สิบสองจุดห้านะครับ
ก็สิบเจ็ดจุดห้าก็มีอยู่ในครัว
สิบเจ็ดจุดห้าก็มี
ครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์นิดหนึ่งจะสั่ง สิบเก้าจุดห้า คือเอาให้ครบทุกรุ่นเลยครับ <laughs> ไม่มันต้องมีให้โชว์ให้ลูกค้าดูครับ
โอ้โห อ่าเนาะ อืม นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นป้ายอะไรป้ายป้ายไฟ
ใช่ครับไปไป
ตัวนี้ โอ้สวยนะ
ใช่ครับนี่มีลูกค้าปิดไปเมื่อคืน
อ๋อนี่ปิดแล้ว
ปิดแล้วครับเมื่อคืน
ว้า วของสวยๆนี่ ปิดเร็วมากเลย แต่มัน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 สวยนะพี่น้องมัน มันมีเสน่ห์นะครับ นี่ครับของญี่ปุ่นอะของนอกอะ มันมีเสน่ห์ครับมองยังไงก็มีเสน่ห์นะ
นี่ อันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
ยอดฮิตของบ้านเราเลยครับนี่ ตัวดำสุรินทร์ต้องมีครับนี่ครับ
อ๋อนี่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 ไงตัวยอดฮิตเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวยอดฮิต
<laughs> อันนี้ก็มือหนึ่งญี่ปุ่นเหมือนกัน
มือหนึ่งครับนี่ทั้งกล่องทั้งอะไรเขาเลย
ว้าว โอ้โห
ตัวเนี้ยยอดฮิตเลยครับ
ตัวนี้สวยนะแต่แต่ส่วนมากอะเนาะที่เห็นเห็นก็ลายนี้
ใช่ มือสองก็แตะหมื่นแล้วครับใช่ครับ
เนาะ โอ้โห
มีของใหม่สั่งมาให้ดู <laughs> คือ
อันนี้สั่งมาให้ดูหรือว่าใครอยากจบก็ได้อืม
ครับครับ แต่โคตรแรง <laughs> โคตรแรง
<laughs> ก็คือชุดเขาก็จะมีตัวนี้มาด้วยนะ
ใช่ครับมีมีน็อต
น็อตให้ด้วย
ใช่ครับ
อืมเอาไปก็ใส่เลยครับ
ใช่ใช่ครับ มีน็อต
นี่ครับ คู่นี้ ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้ปิดไปแปดพันครับคู่นี้
คู่นี้ครับปิดไปแปดพัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมพร้อมส่งให้ลูกค้าเลย
ใช่แต่ลูกค้าบอกว่าคือ จะให้ตัดป้ายอะคริลิกให้ใหม่เขาจะใส่เป็นชื่อบริษัทเขาใช่ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ แล้วตัวนี้เขา
ตอนนี้กำลังคุยอยู่ว่าจะฝากผมขายดีไหมหรืออะไรเงี้ยเฉพาะตัวป้าย
อ่า เพราะว่ามันขายได้นะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มีราคานะตัวนี้
อย่างน้อยก็ขายก็ได้ช่วยลดต้นทุนลูกค้าไปอีก
ครับ แต่หรือว่าแต่
ส่วนหนึ่งช่วยลูกค้าด้วย
แต่ถ้าถ้าผมผมชอบผมชอบอย่างนี้แหละเอาอย่างนี้แหละ <laughs> แต่อันนี้ก็
ใช่ใช่ <laughs> แต่เขาบอกเขาจะไปแยกใส่รถเขาสองคันเป็นรถบริษัทเขาทำเป็นชื่อเลยเงี้ย
อ๋อครับ แต่ก็ถ้ารถบริษัทก็ต้องใช้เป็นชื่อเขาเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ชื่อบริษัท
ใช่ครับ
แต่สภาพสวยมากครับนี่ มิเนียม เสน่ห์นะของมาจากนอกอะของมาจากญี่ปุ่นนี่มีเสน่ห์ครับ
ใช่ครับ มันเป็นการลงทุนที่
อืม
ขายคืนขายมือสองก็ได้กำได้ได้ได้อย่างน้อยก็ได้ต้นทุนคืนนะครับไม่ตก
เนาะ มันมัน ใช่ครับ เวลาเราอยากขายก็ขายได้นะของของนอกของ
ใช่ใช่ครับ
เอาตัวนี้ก็จะเป็นไฟป้ายไฟเหมือนกันนะแต่ตัวใหญ่
ใช่ใช่
ป้ายใหญ่
ป้ายใหญ่แต่ยังไม่มีนี่ก็เรือนไมกิก้าอีก
เอานี่ก็เรือนมาจิก้า
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นมือ มือมือสอง
มือสองใช่ใช่ครับ
มือสองเป็นมาจากญี่ปุ่นเลยเนาะ
ใช่
นี่ก็ยังไม่มีลูกค้าใช่ไหมครับ
มือสอง ใช่ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้แปดพันครับ
แปดพัน
ใช่ใช่ครับ
เปิดราคาที่แปดพันนะ นี่ครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม หรือว่าหาเบอร์ไม่เจอก็คอมเมนต์มาก็ได้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจะฝากมาให้ครับ
นี่ก็เสื้อทักเฟซไปวันนั้น
อ่าหึอ๋อวันนั้นก็ไปด้วยงานพักเฟสอุ้ยผม
ที่ไปใช่ใช่ครับ แวะไปแป๊บหนึ่งแวะไปก็มืดแล้ว
ผมผมเสียดายมากเลยนะ
<laughs> โอ้น่าไปครับน่าไป
ไม่ได้ไปครับเสียดายมากเลยติดงานครับ แล้วพวกขากระจกอะไรเงี้ยพี่ขายไหมครับเนี่ย
ขายขายครับแต่ราคาสงวนไว้
อ๋อ
<laughs> ครับ
มันมีของอะไรบ้างครับพี่
มีสุดหลักๆก็คือจะเป็นกับเอ่อถ้าอีสุก็จะของขาโรโบคอป
อ๋อโรโบคอป
ถ้า ฮีโน่ก็เป็นขาพวกอ่าเมกาซีรีส์เจ็ดอะไรเงี้ยครับ
เมเมกา อืม ตัวนี้ก็เป็นของไทยหรือว่าของญี่ปุ่นมาเลย
ของญี่ปุ่นครับ
ของญี่ปุ่นมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ ก็มีเยอะนะ
ใช่ครับเมื่อก่อนเยอะกว่านี้เดี๋ยวนี้เริ่มหมดแล้วครับ
นะ อืม
ยังไม่ได้ไปหามาเพิ่มเลยครับ
นี่ครับ อันนี้ก็ร็อกกี้ใช่ไหมนี่
ใช่ครับป๊อกกี้
ร็อกกี้
แต่นี่มันของเขามาถอดไว้ชุบไทยนี่แหละครับ <laughs> ลอกเป็นแผ่นเลย
อ๋อ อืม ครับ
เราได้ของใหม่แล้วมาถอด
อ๋อนี่นี่นี่บันไดนี่พี่ บันไดเนี่ย อู้
อันนี้บันได เอส เจ็ดร้อย ครับ
เจ็ดเจ็ดร้อย
อันนี้ของ
มีเป็นคู่ไหมครับเนี่ย
ก็อันเนี้ยก็คือลูกค้าที่มาต่อรถกับผมอ่ะเขาได้รถจากญี่ปุ่นมาแล้วมีบันไดมาข้างเดียว
ครับ อ๋อ
ผมก็เลยหาให้เขาได้หนึ่งข้างกันเดี๋ยวรอเขามาใส่
อ๋อ มีลูกค้าแล้ว ของของลูกค้าใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้อันนี้เขาฝากหา
โอ้โห สวยจริงนะ
กว่าจะเจอเพราะส่วนมากมาเป็นคู่แต่เนี่ยหลุดมาข้างเดียวก็เลย
แต่ อันนี้เป็นมิเนียมเนาะพี่
ใช่ใช่ครับข้อดีมันจะไม่ผุ
อืมแต่บ้านเราบ้านเราก็จะเป็น
ส่วนมากชอบผุล่าง แต่เลด
แตนเลสเนาะ
ครับใช่ครับ
แตนเลสทำเองครับ ไทยทำ แต่นี่เป็นตัวมิเนียม
ใช่
อ่า มาจากญี่ปุ่นแท้เลย
ใช่
ติดรถของติดรถมานะครับ
ใช่
นี่ นี่ครับ
ส่วนมากถ้าเป็นตัวมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเหล็กชุบมันชอบผุตรงนี้
อ๋อ
ชอบผุเพราะว่าบ้านเขาหิมะมันแรงอยู่ครับ
ครับ ก็เยอะแหละของอ่ะ เยอะมากเลย
<laughs>
<laughs> นี่ครับ อันนี้คันซีของอะไรพี่เนี่ย
อันนี้เป็นคัสซีเป็นหัวลากไอ้เด็กก้าสองเจ็ดนะครับคัสซีบ้านเรา
อ๋อคันซีบ้านเรา
หัวลากใช่ครับ
พี่จะขึ้นรถตัวไหนอีกหรือเปล่า
ว่าจะเอาจิก้ามาวางอยู่
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเก็บตังค์เขาเก็บตังค์ก่อนครับ
<laughs>
ว่าจะเอาจิก้ามาวางก็ทำหัวลากขายนี่แหละครับ
นะ นะครับ
มันเป็นคัสซีหัวลากอยู่แล้วคัสซีมันเริ่มเทิมเลย <laughs> ใช่ครับ
ครับ อืมสีใหญ่มาก
เดี๋ยวเก็บตังค์สักนิดนึงครับ
อืม อ่ะใครอยากได้ตัวไหนครับพี่น้อง หรือว่าอ่าอยากได้แก้มของจิก้าก็มีนะครับ ก็สั่งเอาเนาะ
ใช่ใช่
สั่งกับพี่เอานะครับ
ใช่ใช่
อ่ะขอขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
ศูนย์เก้าแปดครับหนึ่งสามสอง
ครับ ครับผม
ห้าสี่ห้าหนึ่งครับผม
ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อป๊อปครับ
ชื่อป๊อปเนาะพี่ป๊อปนะครับ
ครับผม
ใครสนใจก็ อ่าติดต่อสอบถามทางพี่ได้ครับผม
ได้ครับ
อ่ะคลิปนี้ก็อ่าขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอเคครับ
นี่คันนี้หล่อมากพี่น้องเนี่ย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 ผมชอบคันนี้อะไรนี่แกแต่งเต็มเลยแหละ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ